โอเคนะครับผมก็ สวัสดีสวีดัสกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับ ใน Minecraft นะครับโอเค เฮ้ยนี่เกิดมาก็เจอหมู่บ้านเลยเหรอเนี่ยโอ้ ที่เห็นสวยๆวันนี้ก็ใส่ texture pack นะครับ เดี๋ยว ที่เจอหมู่บ้านเลยเหรอ เฮ้ยมีของปะวะ ไปดูก่อนครับโอ้ ของเยอะมากเลย ไหนบ้านไหนมีของบ้าง ปึ๊บไหน มีบ้านหลังนั้นไหมอะที่มันมีของแถมอะ สงสัยจะไม่มีนะครับหมู่บ้านนี้ ถ้าบ่อน้ำอยู่ตรงนี้แสดงว่าบ้านมันต้องอยู่ตรงนี้แต่นี้มันไม่มีก็ สงสัยจะไม่มีแล้วเหรอครับเอ้ยว่าแต่มันแลกด้วยนี่หว่า เวอร์ชันนี้มันแลกของกันได้นะครับ โอ้สุดยอดอะโอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวต้นไม้อยู่ทางไหนเนาะ นี่ไง ทางนี้ผมเห็นนะครับ ชิป โอ้ สวยกันเลยทีเดียวนะครับ มาวันนี้เราตัดไม้ขาวกัน ก็ใส่ texture pack เป็นแบบ 4D แล้วก็เป็นแสงเงาด้วยนะมันก็สวยมากนะ ดูดิ ภาพมันสวยมากนะครับ ใช่เนาะ อุ้ยนี่แน่ โอ้ยมันยากไปไหนเนี่ย เดี๋ยวประมาณว่า EP นี้นะครับก็ต้อง สร้างบ้านให้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับ เราจะตั้งบ้านอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้แหละมันแบบจะได้พึ่งพาอาศัยกันง่ายๆ เวลาไม่มีอาหารก็มาเอาข้าวที่นี่แหละครับ โอ้ยช้ามาก นอนเปียบ โอ้โห ยังไม่เสร็จอีกเนี่ยโอ้ยไม่ตัดแม่งแล้ว โอ้โหแม่งไง โอ้โหแกะน่ากินมาก เอ้ย ผมไม่โกงนะผม ไม่เสกใดๆทั้งสิ้นนะครับไอ้นี่ผมไปเปิดใส่ texture pack นี้ได้ไงวะเนี่ย ขอไม่เอาออกแล้วกันนะครับเพื่อกันความแหลกนะครับ ก็ แนะนำเลยว่าคือมึงใส่แล้วมึงอย่าเอาออกนะครับเพราะว่า มันจะช้ามากเลยวิธีการเอาออกของมันนะครับ ผมจะไม่เสกใดทั้งสิ้นนะผมเป็นคนไม่ชอบเสกนะครับ ผมจะเป็นคนที่ชอบหาเองมากกว่านะโอเคนะครับก็ บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ว้าว สุดยอดไปเลยอะ texture pack สวยอะไม่ใช่มึงสวยนะ E N B C โอเค เดี๋ยวเราไปหานะครับ เป็นถ้ำกันดีกว่า ไปขุดหินกันครับ ตอนนี้ไม่มีหินเลย ตรงนั้นก็จะเป็นทรายใช่ไหม คือ เดี๋ยว คือนะไอ texture pack เนี้ยมีข้อดีนะครับ มันสามารถเสกอะไรก็ได้แต่ผมจะไม่เสกนะครับจริงๆสิ้นอันนี้เป็นการ search item นะครับ ก็ โดยในวันนี้นะครับ ผมนะครับ ก็จะไม่เสกใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ มาเรามา craft กันดีกว่า มันมีโต๊ะ craft ให้ในตัวนะเนี่ย ไอ้ป้าย เอ้า เฮ้ย เอา สงสัยจะ craft ยากวะ craft ในนี้ก็ได้วะ มันน่าจะ craft ไม่ติดเลยนะตรงนู้นเออ เพราะถ้ามัน craft ติดมันน่าจะติดไปนานแล้วนะ อุ้ยมันลงหลุมด้วย ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันดังนะจ๊ะ ผมเปิดทีวีอยู่นะ ดูดิโคตรจะแบบ โอ้สวยมากนะครับ ถามว่าพี่เคยแบบมาเล่น hardcore นี้ไหม ไม่เคยยุ่งเลยครับไอ้บ้า ผมไม่ชอบการเอาชีวิตรอดแบบ hardcore นะครับ เพราะว่าการ hardcore นะครับ มัน ต้องยากนิดนึงนะ แล้วมันต้องแบบ เวลาหิวอาหารนะครับ ตกตายก็คือตายนะครับ เพราะว่า hardcore นี่แบบมันยากมากนะ เป็นระดับยากที่ผมแบบ กลัวสุดๆไปเลยนะ กลัวตายนั่นเอง ตายก็คือของหายนะ ไม่ใช่ถ้าตายของไม่ตกผมจะไม่ว่าคำเลยนะ สักคำเลย ก็นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมืดนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า นะ พยายามไม่นี่หรอก ปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าซอมบี้มานี่แบบตายสถานเดียวนะจ๊ะ แบบ เอาตัวรอดไม่ได้เลยนะครับ พูดไปก่อนนะ โอเคนะครับ โอ้โห หินแข็งมากครับ นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องค่ำนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ในเมื่อผมเสกของได้นะครับ ผมจะเสกนะครับ เสกไปเลยครับ บอกได้เลยครับ ไม่ได้ขี้โกงหรอกครับ มันเป็นเอ็นออนนะ ไม่น่าใส่เลย แต่ว่าใส่ก็ไม่อยากเอาออกแล้วอะ ก็เนี่ยนะ ใส่นี่ไปเลยนะ แต่ขอไฟได้ไหม จะขอไฟได้ไหมโอ้ยเช็ด ผมไม่ใช่คำสั่งผมไม่เป็น อยู่ไหนเนี่ย โอเคนะครับ ไฟออกมาเลย นี่สว่างนะครับสว่างแจ๋เลย สว่างจ้าเลยนะครับ เราจะมาสร้างบ้านกันอยู่ในดินนะครับ โดยเดี๋ยวตอนนี้ผมขอกากาไปก่อนแล้วกัน นะ กากาไปก่อนแล้วกัน กากาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ายังตอนนี้ผมยังไม่ได้เทพอะไรนะ แล้วก็การเสกของนะครับจะไม่ค่อยจะอยากยุ่งสักเท่าไหร่นะ เพราะผมไม่อยากจะ ไป โกงผมมันนะมันไม่ดีนะครับ แต่ถ้ามันสำคัญจริงๆก็ต้องนะครับก็ต้องใช้จริงๆนะจ๊ะ ก็เหมือนคนอื่นนั่นแหละครับเวลาเขาจำเป็นเขาต้องใช้นะครับก็ต้องใช้นะ ก็เหมือนผมนี่แหละนะครับก็ นะครับ ก็ส่วนการคอมเมนต์นะครับพยายามว่าอย่าคอมเมนต์นะครับผมขี้เกียจตอบนะแต่ถามว่าทุกคอมเมนต์ผมอ่านไหมผมอ่านนะแล้วก็ตอบไปด้วยนะ แต่บางทีถ้าเกิดว่าเมนต์เยอะเกินไปนี่แบบ มันก็เยอะไปปะครับนะ ก็ ขุดครับ ที่ขุดจะพังแล้วครับ ขุดซะ นะครับเมื่อกี้ก็ได้กินน้ำไปนะครับ หมดเสียงเลยครับ โอเคมาคุยกันต่อครับ ใครอยากจะเอาชีวิตรอดต่อนะครับจะ พังแล้วเนี่ยโอ้โคตรกาก สร้างบ้านอยู่ในนี้แหละนะ ขุดตรงนี้แป๊บ ผมกากมากขุด ขุดกับมือก็ได้ นี่ ตัวครับวางครับ มาเรามาทำเป็นที่ขุดหินกันดีกว่า เย้เรียบร้อยนะครับก็ นี่ตอนนี้ไปเลย มาเรามาทำดงทำดาบอะไรกันก่อนมา ปั๊บ มากันเลยนะจ๊ะ นี่แค่ผมนะ เดี๋ยว ทำที่ขุดแล้วก็ต้อง ขวานครับ ปั๊บ ขวาน นี่ครับโอเค ก็คือนะครับ ใครนะครับที่อยากจะ โอ้ยเชิดมันค่ำแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ค่ำไม่บอกกันเลย ปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคืนแรกนี้ บ้านกูยังแบบยังไงครับกากๆอยู่เลยนะ ยังไม่ได้เทพอะไรนักนะครับ โอเคนะครับก็ ยังกากๆไปก่อนนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าให้บ้านหลังนี้เสร็จนะครับ จะถือว่าเป็นการดีมาก นี่ครับ ปั๊บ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  ปั๊บ โอเคแค่สอง เอ้ยแค่กล่องนึงก็พอแล้วหนึ่งกล่องใหญ่ก็พอแล้วครับ ผมไม่คิดจะขี้โกงนะถึงแม้ว่า ผมเนี่ยจะยังไง จะมีที่มันสามารถที่โกงได้ก็ตามนะครับ แล้วก็ สำหรับในวันนี้นะครับก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้ย แป๊บนึงนะฮะ คันจมูก โอ้ย โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม โอช้ามาก โอเคมาแล้ว มา โอเค นี่นะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ skin นี้นะครับ นี่คือ skin ส่วนตัวแล้วนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ปรับแป๊บ นะครับ ก็นะครับ ผมต้องการให้ทุกๆคนมากด sub ให้ผมนะครับ ถ้าเกิดใครมากด sub ให้มันจะเป็นการดีมากๆเลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่า คืนนี้น่าจะไม่รอดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไม่เล่นนอกรอบนะครับผมจะรอเล่นกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปแล้ว